อุ้ย นี่ หมอเทศครับ
ตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปรากฏ สุดยอด
ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาหมอเทศคลองน้ำก่อยครับข้างทางครับ แถว หนองชิมครับมาดูครับ นี่ ตรงนี้ครับ กดตกนะครับผมเอาลำอ่อยก่อนดูปลาขึ้นแล้ว แต่ที่เห็นขึ้นเป็นปลาหมอตัวเล็กๆนะไม่รู้ตัวใหญ่จะเข้ายังนะ เดี๋ยวไปดูวิธีเกี่ยวเหยื่อเกี่ยวไงตกไงครับไปครับ มาครับ เห็นปลาเข้าแล้วนะ ไม่รู้ตัวใหญ่จะมีเปล่านี่ครับใช้กุ้งทะเลสด เบ็ดเบอร์หนึ่งครับ จีนุเบอร์หนึ่ง นี่ ผมใช้จิกเอาเป็นก้อนนะ นี่ เกี่ยวให้พอดีตัวเบ็ด เดี๋ยวดู กินไหม กินแล้วครับ น่าจะเป็นตัวเล็ก นี่ไงไหม เป็นกระแหยงกงมากินครับ ปลาหมอ ปลาหมอครับ ไซส์ปิ้งเลย ปลาหมอ ปลาหมออีกหนึ่งตัวลงไปกินเลยครับ ปลาหมอตัวใหญ่ มาแล้วครับตัวแรก เบลอเลย นี่ โอ้โหเม็ดขึ้นเลยครับไม่รู้ตัวใหญ่ป่ะนะ หย่อนลงไปเอาเลยเนี่ย วัดเลยโอ้ยไซส์สวยอีกแล้วครับ ปลาหมอ เม็ดขึ้นอีกแล้วครับตัวเล็ก นี่ อุ้ยปลาหมออีกแล้วครับ อุ้ยไซส์สวยครับตัวนี้ปลาหมอไทยครับ อุ้ยไซส์สวยครับปลาหมอไทย ไซส์ดีๆเลย อุ้ยไซส์สวยครับ ปลาหมอไทย ปลาหมอน้อย นี่ปลาหมอหนึ่งตัว ปลาหมอไทย ไซส์สวยครับ กินทุ่นเบาๆเลย นี่ไซส์ดี อุ้ยปลาหมอใหญ่ ตัวเบ้อเร่อเลย หมอไทยครับ ตัวนี้ใหญ่ตื่นเลยครับ นี่ ฝ่ามือ อ้วนตุบ อุ้ย นี่ หมอเทศครับ นี่หมอเทศครับ นี่ปลาหมอไซส์สวยครับหมอไทย นี่ปลาหมอไทยครับตัวเล็กครับ อุ้ยปลาหมอไซส์สวย ลงไปกินเลยครับ นี่ปลาหมอไทย นี่ปลาหมอครับ ตัวอ้วนเลย หมอเทศครับ นี่ ลงมากินเลย ปลาหมอ หมอไทยครับ หลุดข้างบน ปลาหมอไทยไทยสวยลงมากินเลยครับ อ้วนเลย หมอเทศครับ ตัวเล็ก ปล่อยครับ ปลาหมอตัวเล็กครับ หลุด ปลาหมอครับ กินนิ่มๆเลยหมอไทย หมอเทศครับ นี่ปลาหมอครับ หมอไทยหนึ่งตัว รู้น่าจะเป็นตัวเล็กครับ สวยๆปลาหมอไทย กินนิ่มๆนะครับ โดนเลยครับ หมอไทย อันไหนตัวเล็กก็ปล่อยนะครับเก็บตัวใหญ่ๆ ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับบล็อกขึ้นมา กินแล้วนี่ไงตัวไม่ใหญ่ครับ น่าจะคนละตัวกัน ลากเลยครับ ลากเลยไซส์สวยตัวนี้อ้วน นี่ ทุนวิ่งค่อยๆวิ่งเห็นไหมครับ นี่ ไปแล้วครับเดินหน้าแล้ว เอาเลยตัวเล็กครับ นิดเดียวอะเท่านี้ก้อย ขอเรียกหน่อย ตัวเล็ก ย้ายตำแหน่งก่อนครับ ตัวเบลเลอร์เลยครับ ลงไปกินเลย หมอไทยครับ ครับมาดูผลงานตกปลาหมอวันนี้ครับปลาหมอข้างทางเหยื่อกุ้งทะเลสดครับ ดูครับ นี่ เยอะอยู่ครับ มีทุกไซส์ไซส์เล็กเกินผมก็ปล่อยเลยนะ มีหมอเทศ 3-4 ตัว นี่หมอกันใหญ่เลย ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ